เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเก็บหินแร่ระดับ 6 นะครับ เอาไว้ตีบวก ของนะฮะระดับ 6 เป็นหินแร่สีเทาๆนะครับ ขั้นแรกเราต้องวาร์ปมาที่นี่ก่อนนะฮะ ซึ่งปกติพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะให้ประตู วาร์ปเข้าไปนะฮะแต่ว่าไปอยู่ด้านในปราสาท แต่คราวนี้ ด้วยของที่มันเป็นของดีฮะเราจะต้องวิ่งฝ่าดงกระสุนนะครับ ฝ่าป้อมปืนใหญ่หน้าปราสาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวิ่งผ่านนะครับ ลองจอบดูนะครับว่ายิงอะไรมาตรงไหน มันจะมีอยู่2ลูก มีอยู่2ลูกที่ว่าต้องโดนลูกหนึ่งนะฮะหรือว่าถ้าเพื่อนๆหลบเก่งก็รอดได้แล้วคราวนี้ เราจะต้อง แอบหลบมาด้านนี้กันฮะเพื่อป้องกัน ว่าจะมีหน้าไม้ด้านบนเป็นหน้าไม้ใหญ่ไฟครับ เราจะต้องขึ้นไปบนหอคอยนี้นะครับ คราวนี้มันไม่มีทางขึ้นนะฮะ ฉะนั้นเราจะต้องบุกไปด้านหน้า คราวนี้ด้านหน้าเนี่ยมันจะมียักษ์ใหญ่อยู่ ด้านบนนู้นนะครับ เราจะต้องวิ่งให้เร็วเลยนะครับ จริงๆมันมียักษ์ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะแต่ผมได้ทำการฆ่าไปแล้วเป็นยักษ์ใหญ่ดาบไฟนี่ฮะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วฮะเราก็หาทางจัดการกับเจ้าศัตรูข้างล่างนะฮะ โดยใช้ ง้าวนะครับ ง้าวนำวิถี ฟาดลงไป อาวุธอะไรก็ได้ครับ เนี่ยผมใช้ง้าว ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดไลค์แล้วก็กด ติดตามด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปที่ มีประโยชน์นะฮะ มันจะได้ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ